เป็นหนึ่งรอบสุดท้ายครับมิวกลัฟครับ เย้ เชิญเลยครับ
มีกราฟลงข้างล่าง
อ๋อ
โอเค
นี่ได้ยินไหมครับผม
โอเคนะ
5 4 3 2ไปค่ะ
โอเคครับ ไปค่ะ อ่ะมิวกลัฟครับกับงานพรีเซนเตอร์ Gojek ครับเป็นไงครับ งานนี้
โอ้ก็เรียกว่ายังไงดีเป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนามาจาก Get ครับผม
ใช่ครับผม
ก็เขาเรียกว่า rebranding ใหม่เป็น Gojek ครับ ก็ คุยกับทางลูกค้าเขาบอกมาว่าที่เขาเรียกว่า หลักๆเลยเน้นเรื่องการขนส่งไวแน่นอนครับผม
ถูกต้องครับ
แล้วก็จะมีทั้ง เขาเรียกว่า GoSend
ใช่
GoSend ก็คือเป็นการขนส่งพัสดุ มี GoRide ก็คือเป็นใช่เป็น
เหมือนกับ เอาไว้ส่งของ
GoRide นะเป็นยังไงนะ GoRide
คนไลฟ์เหมือนกับเป็นคอยรับส่งคน
เนี่ยเราลองไปใส่ชุดมาแล้วใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ผมลองมาแล้ว
แล้วก็มี
โกฟู้ด
GoFood ก็ส่งอาหารครับผมและสุดท้ายคือ
ใช่ครับ โอเค
GoPay ครับผมก็คือสามารถเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์ในการจ่ายตังค์ได้ด้วยครับผม
ใช่ครับ
แอปพลิเคชันนี้มันสะดวกสบายยังไงให้ในการใช้งาน
อืม
ว้ายว้ายว้าย ความ
ก็เหมือนกับเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกอันนี้ได้ยินไหมครับเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตของเราด้วยเพราะว่าในแต่ละอันที่พูดมาเมื่อกี้เนี่ยก็คือสามารถแบบใช้ได้ในหลายๆเรื่องทำให้ชีวิตสะดวกสบายยิ่งขึ้นด้วย
ได้มีโอกาสทดลองใช้แอปพลิเคชันนี้หรือยังฮะ
โหลองเมื่อเช้าเลยครับผม เพราะว่าคือเมื่อเช้านี้เราสองคนไปถ่ายโปสเตอร์ซีรีส์มา
<laughs>
แล้วมันเช้ามากนะครับ
ครับ
แล้วผมก็ลืมเอาชุดนี้มา ผมลืมเอาชุดมาครับทุกคนก็เลยสั่งให้เขาส่งมาให้ครับผมสั่งจากที่บ้านให้ไปรับที่บ้านมาแล้วก็ส่งชุดมาให้ผม
โปรเซน
อย่างกับที่แบบชอบกินนี้ตรงกับไลฟ์สไตล์เลยไหมคะแบบสั่งได้เลย
ก็เวลาช่วงก่อนหน้านี้ผมจะใช้บริการแต่ก่อนที่เขาจะ rebrand มาเป็น Gojek ครับจะเป็นของ Get ครับผมเราก็จะแบบสั่งพวกอาหารพวกอะไรมาอย่างนี้เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็จะมีไวรัสโควิดระบาดด้วยแล้วก็อยู่แต่ห้องกัน
ถ้าเกิดจะต้องสั่งเมนูอาหารให้กันอยากจะสั่งอะไรให้กันครับ
สั่งให้กัน
รู้แล้วนี่รู้เลย
ข้าวอาหารที่ชอบ
นี่รู้เลย
<laughs> รู้เลยใช่ไหมว่าจะสั่งอะไรให้
ก็ต้องอาหารญี่ปุ่นแล้วของพี่มิว
อาหารญี่ปุ่นนะครับผม อ่าแต่ของกับก็กะเพราหมูกรอบ
ไม่คิดจะแบบเป็นคะน้าอะไรอย่างเงี้ยเหลือคะน้าหมูกรอบ
อยากกินคะน้าปะล่ะคะน้าหมูกรอบส้มตำไหมส้มตำ
ส้มตำก็ได้
มีหมดเลยครับผมมีหมดครับผม
ได้
ให้ฝากงานหน่อยชวนแฟนคลับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้หน่อย
อ๋อก็ แบรนด์ Gojek เนี่ยนะครับผมสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยครับก็เข้าไปโหลดกันได้เลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าดีแน่นอนครับผม
ใช่ครับแล้วก็ขอฝาก Gojek ไว้ด้วยครับผมเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถทำให้ชีวิตของทุกคนสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยครับฝากไว้ด้วยครับผม
อ่ะวันนี้ทั้งคู่ได้มาออกงานอีเวนต์ค่ะ ให้แฟนๆหวานใจได้เจออีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้างคะทั้งคู่
ครับผม ก็ดีใจเพราะว่าแฟนๆมาเต็มเลยในรอบ
ได้ครับ
ห่างหายไปสักพักเนาะกับการออกงานคู่แล้วได้เจอแฟนๆอะไรแบบ
งาน
ใช่ใช่ครับผม
ก็ประมาณเกือบเดือนนะถึงไหม
เดี๋ยวเราจะ week ประมาณ week 2 week ที่แล้วครับผม
ใช่
จริงๆอย่างมาตรการเองการดูแลต่างๆเองเราต้องดูแลตัวเองไงบ้างคะออกมาเจอผู้คน
โหแน่นอนว่าต้องใส่แมสครับเวลาไปข้างนอกต้องใส่แมสอย่างตอนนี้ก็ใส่ face shield กันทั้งสองคนเลยแล้วก็มีอะไรนะพกเจลล้างมือครับผม
เฟชชิล เจลล้างมือ
ก็ช่วงนี้เหมือนยิ่งต้อง strict มากขึ้นเพราะว่าค่อนข้างจะต้อง
ต้องครับ
concern นะเริ่มมีการแพร่ระบาดเข้ามาอีกแล้วครับผมทุกคนระวังนะครับผม
อย่างเราทั้งคู่กังวล
บอกตัวเองนะครับ
เราทั้งคู่กังวลไหมเพราะว่าแฟนคลับเราก็ค่อนข้างเยอะหนาแน่นมีการแบบเตือนแฟนคลับอะไรอย่างนี้ไม่รู้การเว้นระยะต่าง
โหอันนี้ต้องเรียกว่าแฟนๆทุกคนเขาเรียกว่าดูแลตัวเองอย่างดีอยู่แล้ว
อ๋อ
นี่จะเห็นว่าทุกคนเนี่ยใส่แมสมาหมดเลยครับผมนี่
ใช่
ใส่แมสมาเต็มไปหมดเลยก็แฟนๆน่ารักมากจริงๆครับ
อย่างตอนนี้ตัวคู่เราเองเริ่มชินกับการแบบออกจากบ้านโดยต้องพกแมสตลอดใส่ face shield ตลอดอะไรอย่างเงี้ยยังคะเริ่มชินยัง
ก็ชินนะเพราะว่าเราก็ใส่แมสมาตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดแรกๆแล้วจนมาตอนนี้ก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วเวลาออกไปไหน
ใช่ โชคดีประเทศไทยมีเรื่องฝุ่นมาก่อน
ใช่ใช่
<laughs> ใส่มานานมากแล้ว
งานคู่ตอนนี้มันแบบเริ่มกลับมาแบบเยอะขึ้นอะไรยังไงไหมมิวครับ
โหแต่เรื่องงานคู่ผมรู้สึกว่าเรามีมาตั้งแต่ช่วงนู้นแล้ว
ใช่ครับช่วงโควิด
ตอนโควิดเราก็มีเรื่อยๆอยู่แล้วครับผม แต่ว่าก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมาเจอแฟนๆมากขึ้นครับผมในเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแบบ physical อ่ะ
อืม
ให้เขาได้เจอกัน
ใช่ครับ
กับกระแสข่าวก่อนหน้านี้มันทำให้แบบมีปัญหาเกี่ยวกับรับการรับงานคู่อะไรอย่างนี้ไหมครับ
อะไรนะครับ
กระแสข่าวก่อนหน้านี้มันมีปัญหาเกี่ยวกับการรับงานคู่ของเราไหมเอ่ย
ทำไมนะครับ กระแสข่าวไม่เห็นมีเลย
ก็ไม่นะครับเพราะว่างานคู่ส่วนใหญ่เราก็ปกติอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรนะครับ ใช่ก็รับปกติเลย
ๆตอนนี้มีงานคู่เข้ามาเยอะหรือยังคะหลังจากนี้ไปมีประมาณกี่งานนะคะลูก
โอ้ย <laughs> ก็น่าจะเจอกันเกือบทุกวันนะช่วง
ก็เยอะนะครับ ใช่ครับ น่าจะยาวๆก่อนถึงซีซั่น2เลยมั้ง
ใช่เดี๋ยวซีรีส์ on ก็นั่นแหละอยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆครับผม
ครับ
แต่หลายคนก็มองว่าหลายคน คู่เราต้องกลับมาเพราะแบบต้องรับงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนมัน มีแบบผลประโยชน์กันอยู่อะไรเรา
อ๋
อ๋
ออกมาตรงนี้ด้วย
อเอาจริงๆเราก็รับงานคู่กันปกติอยู่แล้วใช่
อ มาตั้งนานแล้วใช่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวหรือเปล่านะอืม
ครับ
เรียกว่าสยบข่าวดราม่าทั้งหมดก่อนหน้านี้หมดเลยเนาะ
มันมีดราม่าอะไรบ้างจำไม่ได้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
จำไม่ได้แล้วเนี่ย
ดราม่ายัง
แต่ว่า
มีหลาย
ไง
มีหลายเรื่อง
อ๋อไม่ครับไม่ครับรักกันดีครับผม
อ๋อ ครับผม
จริงๆอย่างตอนรับงานเองกับตอนรับงานเดี่ยวกับตอนรับงานคู่เนี่ยมันต่างกันไหมเรื่องแบบกระแสต่างๆหรืออะไรแบบนี้
โอ้
อืม เอาจริงๆพวกแบบกระแสอะไรอย่างงี้พวกใน Twitter อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบพี่ๆหวานใจทั้งแฟนคลับผมแล้วก็แฟนคลับพี่มิวอย่างเงี้ยสมมติพี่มิวมีงานเดี่ยวเงี้ยทางแฟนคลับผมก็จะไปช่วยพี่มิวปั่นด้วยสมมุติผมมีงานเดี่ยวแฟนคลับพี่มิวก็จะมาช่วยผมปั่นด้วยก็เหมือนกับช่วยๆกัน
ใช่ครับ ใช่แล้วเหมือนกัน ใช่ครับเหมือนแฟนคลับเราแบบ support ทั้งสองคนอยู่แล้ว
แฟนคลับก็คือบ้านคู่ของเราก็ยังเหนียวแน่นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับผม
แฟนคลับแบบช่วยปั่นเทรนด์ทวิตทำให้แบบติดเทรนด์ทุกวันเลยเป็นกราฟช่วงนี้ รู้สึกไงบ้างเอ่ย
ชื่อตัวเองขึ้นเทรนด์ทุกวันเลยเป็นไงบ้าง
เออชื่อตัวเอง
อ๋อ
ดีใจครับ
เออต้องดีใจอยู่แล้วเพราะว่า
แฟนคลับน่ารัก
เหมือนทุกคนเต็มที่มากๆครับผมทุกคนคือพร้อมจะสนับสนุนเราสองคนแล้วก็ไม่ว่าจะมีงานอะไรครับผมน่ารักมากจริง
ครับ
ว่าพวกเขาก็มีส่วนอะไรอย่างเงี้ยเนาะทำให้แบบ
อะไรนะครับ
พวกเขาก็ยังมีส่วนแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยที่ support
อ่าใช่ครับเขาก็ support เราตลอดครับ
ๆอ๋อใช่ใช่
กับทางถ่ายซีรีส์สองที่ถ่ายทำจบหรือยังฮะ
โอ้ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็เมื่อเช้าเพิ่งไปถ่ายโปสเตอร์กันมา
ครับ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้คงจะได้ปล่อยโปสเตอร์แล้วแต่ทีมงานเขาไม่ยอมบอกเราเพราะกลัวเราชอบหลุด
เป็นยังไงบ้างคะ
spoil
<laughs>
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศการถ่ายโปสเตอร์เมื่อเช้า
โอ้เมื่อเช้ามีหลายเซตเลยนะเมื่อเช้า
ใช่เมื่อเช้าสนุกแต่ว่าเสียดายเราอาจจะต้องรีบหน่อยเพราะว่าเราจะต้องมางานทีต่อครับ
ใช่เพราะ เรามางานนี้ก็เลยได้แค่ครึ่งวันครับผมไปตั้งแต่7
ใช่
โมงเช้าเลยอะถ่ายสี่ห้าเซตได้ครับ
ใช่
ก็น่าจะมีหลายๆโปสเตอร์ให้ทุกคนได้ติดตามกันก่อนที่ซีรีส์จะ on ครับ
จริงๆก็อยู่ด้วยกันทุกวันใช่ไหมคะ
เกือบทุกวันเลย
เกือบ
แต่เมื่อเช้ากลับลง story IG บอกว่าเหงาอันนี้ยังไงเอ่ย
อ๋อ
เออเหงาอะไรยังไม่รู้เลย
คิดถึงพี่แฟนคลับเฉยๆของขาวของขาว
อ๋อ
ดูไม่ขำนะคะเพราะว่าติดเทรนด์เลยนะคะเมื่อเช้า เมื่อเช้าติดเทรนด์เลยอะ แค่เหงา
ก็พี่แฟนคลับเขาก็เป็นห่วงแต่จริงๆแล้วก็แค่คิดถึงพี่แฟนคลับเฉยๆแค่นั้น
แต่พูดเสร็จกินข้าวคนเดียวก็ไม่อร่อยอีก ยังไงคะมิว
<laughs>
มิวต้องไปกินข้าวด้วยแล้วหรือเปล่าคะจะได้
คืออะไรครับผม
ผมไม่มีอะไรครับก็แค่คิดถึงพี่แฟนคลับแค่นั้น
อ๋อคือแบบปั่นปั่นแฟนๆนี่เหรอ
อืมปั่นแฟนๆ
อ๋อ
จริงๆครับเราบ่นบอกใครอะคะลูกเราต้องการระบายบอกใคร
อะไรนะครับ
พูดลอยๆเหรอ
พูดลอยๆหรือว่าต้องการบอกใคร
อยากระบายให้พี่แฟนคลับเห็นเฉยๆแค่นั้น
เหงาอะไรเห็น
ให้คนข้างๆเห็น
เฮฮาทั้งเช้าเลยเหงาตรงไหนฮะ
<laughs> พี่ไม่รู้หรอกพี่ไม่รู้หรอกว่าจริงๆผมเหงานะผมเป็นคนขี้เหงา
เออเอาทีหลังก็บอกสิครับ
<laughs>
อยากถ่ายข้างหลัง พี่มิวเห็นเรารู้สึกไงบ้างคะเขาบอกเหงาเขาบอกกินข้าวคนเดียวไม่อร่อย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
<laughs> ไม่เรารู้อยู่แล้วไงว่าเขาตั้งใจลงสักอย่างหนึ่งไงแต่ว่าเขาไม่ได้เหงาจริงหรอก
อ้าวพี่รู้ได้ไงผมอาจจะเหงาจริงก็ได้
ทีหลังก็บอกสิครับ
อย่างนี้เรียกอ้อนนะพี่กราฟอย่างนี้เรียกว่าอ้อนพี่ไหมคะ
อะไรนะครับ
อ้อนนะเป็นการลงอ้อนหรือว่ายังไง
ก็แล้วแต่คนจะมองแล้วกัน
อ่า
<laughs>
แล้วจริงๆลงอ้อนไม่อ้อน
เหงาเหงาเฉยๆเหงาแล้วกัน
ถามว่าอ้อนไม่อ้อนไม่ได้เหงาไม่เหงา
ก็เนี่ยก็ไม่ได้อะไม่ได้อ้อนไงเหงา
อ๋อเหงาไม่ได้อ้อนไม่ได้อ้อนเขาไม่ได้อ้อนนะครับทุกคนฟังไว้นะครับ
คิดถึงพี่แฟนคลับ ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
ครับครับ
นะทุกคนอย่าเพิ่งเข้าไปหน้าขอถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนนะ เอานี้ก่อนนะเอามิวกราฟที่ขอก่อนลูก เดี๋ยวนะขอรูปนึง
มีครับ อีกทีนะ
กราฟพี่ไม่อยาก
ครับ
พี่ไม่อยากได้หน้าซ้ำคนอื่นนะกราฟ
เอาท่าไหนครับ
ยาก
ไม่ซ้ำ
มีครับตรงนี้ทีนะเมลเมลเมล เมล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 ขอด้านนี้นะด้านนี้นะ
มิวน่ารัก ต้องนี้ก่อนนะคนหน้านี้คนหน้านี้ คนหน้าลงนี้คนหน้าลงคนหน้าลงนี้ พี่กัฟกดด้วยพี่กัฟ
กดอะไรกันวะ
เรียกสิว่า
เรียกอะไรกันได้ตั้งเยอะแล้ว
เดี๋ยวเคลียร์ไปก่อน
มีใครเก็บบ้างไหมครับ
มองหน้ากันหน่อยค่ะมองหน้ากันหน่อยค่ะมองหน้ากันหน่อยหนึ่งสองโอ้แต่ละแต่ละ
ขออนุญาตกล้อง PR นะครับขออนุญาตกล้อง PR ครับแล้วใครก่อนแล้วใครก่อนแล้วเดี๋ยวน้องจะไปแล้ว
ขอติดได้ก่อนเลยครับผม
ขออนุญาตนะกระโดดนิดนึง
โอเคกล้องนี้นะครับผมด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้โอเคครับผมพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม ทั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม ทั้งหนึ่ง พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ขอกล้องนี้ด้วยครับ
หนึ่งสองสาม
พี่ครับ มาตรงนี้กันขอชอบ
มิวกราฟมิวกราฟพี่ขอหน่อยนะมิวกราฟครับ
อย่าขยับเข้ามานะครับอย่าขยับมา
ครับมิวมิวมิว
มิวกราฟมิวกราฟ กล้องนี้ครับกล้องนี้กล้องสุดท้ายครับกล้องสุดท้าย
กล้องนี้ด้วยค่ะ
กล้องนี้กล้องนี้ กล้องนี้ครับกล้อง ทุกข่าวเลยทุกข่าวทุกข่าวไม่ใช่
ตรงนี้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 
ขออีกสามกล้องครับขออีกสามกล้องครับกล้องนี้ครับ ขอนั้นครับ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเชิญด้านนี้ครับ